กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการวัฒนธรรมพื้นบ้านวัวไทยทางสมาร์ททีวี 61 กันต่อนะครับ คู่นี้ถือว่ามันมากในช่วงสุดท้ายนี้ แต่อย่าลืมครับ ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนของเราด้วยครับ กับทางด้านของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย NUMBER9 ครับ จะให้ท่านชายนั้นกลับมาแข็งแรงบำรุงสุขภาพ ให้กลับมาฟิตและก็ firm อีกครั้งหนึ่งนะครับ สนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ครับ 090-089-9996 นะครับคู่วัวเด็ดวัวมันรอคนอยู่ครับตัดภาพไปที่สนามเลยครับ
ไปลังแต่มีทางแทงโตตลอด ควายแดงกับแดงร่วนกัน บ้านนี้อยู่แก่วัดประตันไกล อยู่ร่วนกัน ภายใน28 นาที ปันซี่มีร่องแดงนะครับ ปันหน้ามีร่องไอ้ข้าวนู่นน้ำลายตัวต่อน้ำลายเป็นฟองอ่ะ เป็นฟองเบี้ยแล้วนี่ ไอ้แดงยังมาหน้าได้ พาแล้วซ่านที่เพชรนาทีพาแล้วซ่านที่เพชรนาที พกมีร่องเลยครับนาทีนี้ ไอ้ข้าวก็มีอาการไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ นาทีนี้กลับมาซัมเมอร์แดงครับ ไอ้แดงตั้งแต่ไปรังได้แล้ว แดงร่วนกันไปหลังกับมีแทงไปหน้าเป็นระยะ นี่ไอ้แดงแทง แทงโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้าครับ นี่ ไม่แจ้งล่วงหน้าครับอีกแล้ว ไอ้แดงแทงโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้าแจ้งโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้า ไม่ตรวจรับไปบอกก่อน ไอ้ข้าวนำลายย้อยครับข้าวนำลายย้อย ไอ้แดงโดนเกียร์นะไปล้างเหมือนกัน แลนกันแลนไอ้แดงแลน แดงแลนก็แดงแลนก็หน้าที่เป็นต่อ ราคาขึ้นมา ราคาล้อครับราคาล้อขึ้นมา เกียรใหม่เดียวครับเกียรควายแดงครับ แข่งกับเวลานะครับแข่งกับเวลา37 นาทีครับ38 นาที38 นาที ต่อว่าอีกครั้งครับต่อว่าอีกครั้ง แดงกลับมารู้ไหมครั้งครับ ข้าวกันนำลายยืด เกียรร่องไม้ครับเกียรร่องไม้39 นาทีครับมาลันตาแก้มาเลยตากัน ตัวข้าวขี้ครับตัวข้าวขี้ออกเกี่ยวบานอาปากกรอบรูด พร้อมไปพร้อมนะกับพร้อมไปพร้อมนะ 40 นาทีครับ40 นาที นี่ไอ้ข้าวโดน ข้าวโดนนะครับไปรัง นี่ไอ้ข้าวโดน ไอ้แดงแดงเจ็บๆครับไอ้ข้าวต้องกับไปรัง ทำใจพลิกเลยแล้วครับกูนี้ ไปได้ไม้เดียวครับแดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียวแดงเล่นเดียว <laughs> นี่ ไอ้ก้าวก็ไม่ก้าวเลยครับ หลักนะวันนี้นะครับเราหมดเวลาก้าวไปนะครับหมดเวลา หนุ่ยเล่นในหนุ่ยนาน <laughs> แดงร่วนกันครับแดงร่วนกันทำได้ได้ไม้เดียวได้ไม้เดียวทำได้นะนะครับ42 นาทีครับ42 นาที ข้าวไม่ข้าวหรือไม่ต่อว่าหมดเวลาข้าวแพ้นะครับ ต่อว่าไม่ต่อไม่ต่อ ไอ้แดงก่อนหนุ่ยเล่นปนร่วนกันไปก่อนหนุ่ยไปวอดร่วนติดร่วนกันก่อน กันน้ำโจไม่แดงหนานะครับ ไม่ต่อว่าไม่ต่อว่าไม่ต่อว่าต่อว่าไม่ต่อว่าไม่ต่อ ไอ้แดงวันนุยเล่นเนี่ย ต่อท้ายไม่ได้ต้องต่อหัวกับต้องต่อหัวหลักหนาวันนี้ เล่นพ้นนี่ น่าแหละ นี่จ้าใจจ้าใจ42 นาทีครับ42 นาที42 นาที ขาวประกายเพชรกับขาวประกายเพชรนายสมเกียรติร่วนกัน เขาเป็นควายชนะกับขาวประกายเพชรร่วนกันเป็นควายชนะ เป็นต่อเป็นรองเป็นรองเป็นต่อไล่ครั้งอะไรก็ชนะครับ42 นาทีครับ42 นาทีครับ42 นาทีเป็นควายชนะนะครับ ขาวประกายเพชรใช้เวลา42 นาทีเป็นควายชนะ
เป็นไงคุณผู้ชมครับวันนี้คู่วัวเด็ดวัวมันเรามีหลากหลายคู่เลยคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราแบบนี้ได้ทุกวันนะครับเวลา 13:30 น.เป็นต้นไปและอีกหนึ่งเวลานะครับเวลา 20 น.จนถึง 21 น.ทางสมาร์ททีวี 61 ของเราครับก่อนจากกันไปวันนี้ครับขอบคุณสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราครับกับทางด้านของผอ.ประจบเหมาะภักดีชนดูแลเรามาตลอดทั้งรายการตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะครับและอีกหนึ่งท่านครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย NUMBER9 นั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมกับรายการวัฒนธรรมพื้นบ้านวัวไทยทางสมาร์ททีวี 61 กันต่อวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ